ที่เคารพเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องคนดีไม่เคยมองเราเช่นเคยนะครับ เออง่วง ง่วงนอน ไม่ต้องรอเข้าเกมนะครับ เดี๋ยวจะมาสุ่ม กาชา เซอา นะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี หลักผมเนาะ แล้วไม่ต้องแปลกใจที่ผมแบบ เสียงมันดู ง่วงนอนนะครับ
ナーフタ先生、おかえりなさい。いつもお疲れ様です、先生。
เหตุผลที่เสียงผมง่วงนอนแบบนี้นะครับ แล้วผม เปิดอะไรให้ดูนะ ตีสามครับ ผม เล่นโทรศัพท์ดึกไปหน่อย ดึกไปหน่อยเลยแบบ ก็เลยแบบไม่ได้นอนเลย แต่ว่าช่างมันเถอะ ไหนเกมมันก็ดีแล้ว ไหนเกมมันก็ ดีมาแล้ว ก็ต้องมา สุ่ม เพื่อ นำโชค ละ สักหน่อยแล้วกันนะครับ ไป ไปเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ มียี่สิบโล สุ่มไปเลยร้อยยี่สิบ เปิดไปเดิม มา ไปกันนะครับ สีชมพูมา ไอดีลองโดนไปยี่สิบโล อารุณห้า เอา หัวใจไปแล้ว ไปแล้วกันนะ เออ ไม่เป็นไร สิบโลแรก ยังโอเคอยู่นะครับ
本の中の物語のように、
เสียงง่วงนอนไม่ได้นอน
私たちの物語が始まります。
ต้องเปิดเพิ่มต่ออีกสิบโล อื้อหือ โอ้โห เอาละนะ ไม่ต้องขยันทำงานก็ได้นะตอนกลางคืนอะ ตีสามจะตีสี่แล้ว ไม่ต้องขยันก็ได้ โอ้โห หรือว่าใช้โชคเหมือนเราวะ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
โชคแบบหายไปกับไอดีรองแล้วอะ
私がすぐに駆けつけますよ。
แต่อย่างน้อยก็ดีหน่อยได้แบบ ไม่ได้เกลือหมด เกลือไม่เยอะ อย่างน้อยก็มีทองบ้าง อันนะครับ เออ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปรับอันนี้ก่อน แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวไปรับโหลดตั๋วแกนเรดบอสก่อนนะครับ เอามาสุ่ม จะได้ประหยัดเพชรหน่อยนะครับ มา พร้อมแล้ว มาสุ่มต่อ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปสุ่ม มาขอคำอวยพรก่อนนะครับ ลูกหัวก่อน ยุคพระ มา สุ่ม เปิดไปเดิม อรุณา ออกเร็วหน่อยไม่ได้หรือไงเนี่ย ว่าเป็นอะไรดี โดนัท เออ เค็มนะเนี่ย
小さいからってなめないで。
มันเค็มนะเนี่ย
将来性はものすごいんだから。
สามสิบโลอะ ต่อไป ออกเถอะ อรุณาไม่ต้องขยัน ตอนกลางคืนอะ ยังจะฟ้ามาอีกเหรอ โอ้โห หัวใจสามดวง หัวใจสามดวง เออ ได้ โอ้โห อันที่
お会いできて嬉しいです。
อันที่เท่าไหร่
先生は
แปดเนาะ
どんなアイスが好きですか？
กดข้ามเลยแล้วกันเนาะ ออกไหม โอ้โห หลุดเลท หลุด
こちらラピッドワン、着替え完了しました。
อ่า หลุดเลทหลุดทำไมอ่ะ
これより潜入作戦を開始します。
ไม่ชอบ เอามาก็มา สุ่มต่อมา ตัวกาชาจะหมดแล้วนะเฮ้ย อโรน่า แปะอย่างเดียวเลย สามเหลี่ยม สองอัน โอ้โห ความเกลือของเท่นี่ว่า
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
มาต่อ
はじめまして。
ตัวฟรีไปสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม มา โอ้โห แบบ ให้เกลือไปไหนเนี่ย หลุดเลทด้วยนะเมื่อกี้อะ หัวใจสามดวงมา สองดวงไปแล้วกัน สองดวง โอ้โห โคตรเกลือเลยครับโคตรเกลือเลยนี่หว่ารอบนี้
説明や解説が必要なら
อย่างเกลือ
私に任せてください。
เพชรจริงแล้ว มา เราค่อยไปหาเพชรใหม่ ตุ่มไปถึงร้อยยี่สิบโลอะ ว่าเป็น โดนัท โดนัทต้องออกแล้ว ไม่ออก โอ้โห
本の中の物語のように
หลุดเหลไม่พอ ไม่ออกซะด้วย
私たちの物語が
ฮารุน่า
始まります。
ฮารุน่า เกินไปนะ ขยันเนาะ ขยันไปเปล่า ขยันให้เกลือเนี่ย หัวใจ สามดวง เกลือเลยเนี่ย เอาแล้วนะ
ごきげん
ขยันไปเปล่า
あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
เปลี่ยนตู้ก่อนนะครับ เปลี่ยนตู้ก่อน
はじめまして。
เพื่อแบบ เจ๊ทงดีเนาะ เริ่มเล่นหนึ่งพันเพชรฟ้า หนึ่งพันสองร้อยดิ เออ ขยันเกิน ขยันไปไหน ขยันไปไหนอะโรน่า
お会いできて嬉しいです、先生。
โรน่าขยันไปไหน
先生はどんなアイスが好きですか？
ไม่ต้องขยัน อย่าขยันนะโรน่า ขยันไป เกลือไปเปล่า โอ้ย เค็ม เค็มนะเนี่ย หัวใจสามดวง โดนัท เค็ม อย่างเค็มเลย
えへへ。
บันเทิงเพราะอย่างเค็มนี่แหละ
お祭り運営委員会の静子です。
หนึ่งร้อยยี่สิบไปเลย
これからよろしくお願いしますね、
อโรน่า
先生。
อย่าให้มีครั้งนี้ขอ
え？ああ、はいはい、そうですよ。営業用のセリフです。
โอ้ย อโรน่า มันล็อกหรือไงเนี่ย เค็มเกิน สามเหลี่ยมโอ้โห เค็มไปเปล่า
あの、私が来ても
อ่ะ
よかったんでしょう。
สิบโลละ
邪魔だと思いましたら、
เค็มไป รอบสุดท้าย
いつでもおっしゃってください。
รอบสุดท้ายแล้วนะ มันจะให้เกลือถึงไหนเนี่ย เหรียญก็หลุด หัวใจสามดวง โอเค โอ้ย
試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
เกลือ เกลือนะครับ
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
อย่างเค็ม ผมค่อยเก็บโลฟรีมาสุ่มต่อนะครับ อารูน่า โอ้โห อย่างเค็มเลย อะ ตอน ตอนนี้ก็ดึกแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะไปแค่นี้แหละ อัดแค่นี้นะครับ งั้นวันนี้ ช่องคนดีไม่เคยมองเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ